ต้องมีเอกสารกู้ยืมเงินและดอกเบี้ยที่ชัดเจน ไม่อย่างนั้นสรรพากรจะมองว่าเป็นเงินให้เปล่าที่จะต้องเอามาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ สิ้นปีนี้ธุรกิจของคุณพร้อมปิดงบหรือยัง มี checklist ที่หลายคนลืม ใกล้สิ้นปีแล้วคุณคิดว่าแค่ส่งเอกสารให้กับบัญชีก็จบใช่ไหมคะ คุณคิดผิดค่ะ หลาย ๆ ธุรกิจชอบลืม 3 checklist นี้ มีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ เช็คข้อ 1 ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายที่เกิดขึ้นจริง ต้องมาเช็คดูค่ะว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้บิล เรายังไม่ได้จ่ายเงิน แต่ว่าจะต้องมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้อย่างเช่น ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ายิง ad ที่เรายังไม่ได้จ่ายเงินไปจริง ๆ แต่เป็นค่าใช้จ่ายของปีนี้ก็ต้องบันทึกให้ครบถ้วนค่ะ เช็คข้อ 2 สินค้าและวัสดุสินค้าคงเหลือ ข้อนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเอาไปใช้ส่วนตัว ไปแจกพนักงาน ไปแจกลูกค้า หรือสต็อกไม่ตรง เราจะต้องบันทึกค่าใช้จ่ายให้ถูกต้องและครบถ้วน เพื่อจะได้ไม่มีปัญหากับสรรพากรในภายหลังค่ะ เช็คข้อ 3 เงินให้กู้ยืมและดอกเบี้ยแฝง ธุรกิจไหนที่มีการโอนเงินระหว่างกัน ระหว่างบริษัท ระหว่างกรรมการกันเอง ต้องมีเอกสารกู้ยืมเงินและดอกเบี้ยที่ชัดเจน ไม่อย่างนั้นสรรพากรจะมองว่าเป็นเงินให้เปล่าที่จะต้องเอามาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ การปิดงบไม่ใช่แค่งานธุรการ แต่คือการวางแผนภาษี ถ้าคุณไม่อยากพลาด 3 checklist นี้ให้ Contax ช่วยคุณสิคะ อยากปิดงบอย่างมั่นใจ และลดความเสี่ยงด้านภาษี ทัก Contax มาได้เลยค่ะ